สวัสดีค่ะสะใภ้ฝรั่งเศสบายเมียฝรั่งชนบท เพื่อนๆจ๋ามากินยำหมูยอจ้ะ อยากกินยำหมูยอเนาะ หมูยอผสมค่ะหมูยอ บ้านเรากับหมูยอฝรั่งค่ะเพื่อนๆจ๋า พูดไปก็น้ำลายแตกไป <laughs> เปรี้ยวๆค่ะเพื่อนๆจ๋า ชิ้นใหญ่ๆเนาะ แกล้มผักนี่ค่ะผักสลัดฝรั่งเนาะแล้วก็ ต้นหอมจ้ะ ต้นหอมเนาะ ให้เพื่อนๆเห็นนิดนึงเนาะ ช่วงนี้มีแต่เรื่องกินค่ะแตงกวาค่ะเพื่อนๆจ๋า อองดีฟ ฝรั่งค่ะอองดีฟขมเนาะ เห็นแสงแล้วก็ แสงหน้าต่างค่ะเพื่อนๆจ๋าตั้งโทรศัพท์แบบนี้เพราะว่าแสงค่ะ อยากกิน เผ็ดๆเปรี้ยวๆจ้ะ ขมค่ะ กินแทนสะเดาค่ะเพื่อนจ๋าชอบ ผักขมๆเนาะ อันนี้ก็ขมจ้ะขมปลาแล่มแต่อันนี้ขมมากหน่อยจ้ะ ปูว่าจะลองไลฟ์สดดูค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่า ทำ ยูทูบ มาแบบเต็มที่นะคะ ปีกว่าเนาะ ชั่วโมงยังไม่ถึง เหลืออีกเยอะเลยค่ะ ถึงจะถึง สี่พัน จ้ะเพื่อนๆจ๋า มานั่งคิดดู ถ้าไม่ไลฟ์ก็คงจะไม่ไหวแล้วค่ะเพื่อนๆจ๋า เพราะว่า เราลงคลิปทุกวันเนาะ ทำคลิปทุกวันนะจ๊ะ เล็กนี้เกินปีแล้วนะคะ ครูคิดว่าชั่วโมงก็ต้องหายไปกับ ที่ว่าเกินปีมานะคะเพื่อนจ๋า ปูก็เลยว่าจะขออนุญาตไลฟ์นะคะ ฝากเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะคะเพื่อนจ๋า เพราะว่า มาคำนวณดูแล้วจริงๆ ตอนแรกไม่ไม่คิดอะไรค่ะ ไม่ไม่คิดว่า เออ คิดว่าทำคลิปไปเรื่อยๆค่ะ แต่ตอนนี้คงจะไม่ได้แล้วค่ะเพื่อนจ๋า อ๋อค่ะ ตกใจเสียงค่ะ บ่รู้เสียง เสียงคนหรือเสียงหนูนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เห็นเพื่อนๆเร่งไลฟ์เยอะมากค่ะเพื่อนๆจ๋าเป็นแบบนี้นี่เองค่ะ เพราะว่า ปูมาคำนวณดูนะคะปีกว่า ทำเต็มที่นะคะได้แค่ สองพัน ชั่วโมงนะคะเหลืออีกตั้ง สองพัน นั่นหมายความว่า ถ้าปูลงคลิปไปเรื่อยๆก็ประมาณอีกปีกว่าๆนู่นนะคะ แล้ว แล้ว คงจะไม่ทันนะคะเพื่อนๆจ๋า ยังไงก็ คงจะต้องไลฟ์แล้วล่ะค่ะยังไงก็ฝากเพื่อนๆติดตามรับชมด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า เป็นกำลังใจให้กันค่ะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนคนไหนขึ้นไลฟ์เดี๋ยวปูจะเข้าไปให้กำลังใจทุกๆท่านค่ะเพื่อนๆจ๋า ยำส้มตำ ขนมจีน กินยำไหนก็แซ่บยำนั้นเนาะเพื่อนๆจ้ะ แตงแบบนี้หวานหวานค่ะ แซ่บๆ นี่เหมือนกันค่ะ ซื้อติดบ้านไว้ตลอดเลยค่ะเพื่อนจ๋า เอาไว้ต้มจืดเอาไว้แกล้มเนาะ เมื่อวานนี้ปูเพิ่งดองไปจ้ะ กะหล่ำนี่จ้ะ ทำได้หลายเมนู ทำ ยูทูบ นี่ก็ต้องใช้เวลาเยอะเหมือนกันนะคะเพื่อนๆจ๋า เนี่ย เนี่ยปูนั่งดูคลิปให้เพื่อนๆไปด้วยค่ะ ตอบคอมเมนต์ดูคลิปเนาะ ทำงานบ้านด้วยดูคลิปให้เพื่อนๆด้วย ตอบคอมเมนต์ด้วยจ้ะ แล้วก็ต้องทำคลิปด้วยจ้ะเพื่อนๆจ๋า ตอนเย็นนี่ถือว่า <laughs> พอทานอาหารเสร็จ หลับค่ะเพื่อนๆจ๋า แต่พอตอนเช้าตีสามตีสี่ตื่นค่ะ แล้วก็มา ดูคลิปให้เพื่อนๆตอบคอมเมนต์ให้เพื่อนๆนะจ๊ะเพื่อนจ๋า เป็นแบบนี้ทุกวันเลยจ้ะ จนสามีเริ่มมองหน้าแล้วจ้ะ เราจ้องแต่โทรศัพท์เนาะ แซ่บ อืม กิน กินเผ็ดขึ้นจมูกค่ะเพื่อนจ๋าแต่หอมหอมแซ่บแบบ